สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องคลิป Random นี้มาในหัวข้อ ใครคือเนื้อคู่คนถัดไปของคุณ ขอพลังงานจากจักรวาล ขอพลังงานจากไพ่ช่วยบอกด้วยเถอะค่ะ เช็คพลังงาน Energy ของคุณ10ใบค่ะ Three of Pentacles Five of Swords ห้าไม้เท้า The Moon Two of Cups The High Priestess Ten of Swords Seven of Swords Nine of Cups The Empress Seven of Swords Queen of Cups ใต้ไพ่นะคะ อันจับพลังงานของความเป็นราศีพิจิก ธาตุน้ำ มีน กรกฎ พิจิก และ พลังงาน ของคนธาตุดินมังกรพฤษภกันย์ ราศีกันย์ พลังงานของคนที่ตั้งใจทำงาน พลังงานของคนที่ทุ่มเท energy ที่มี เท่าที่มี แบกภาระ แบกหน้าที่ แบกความรับผิดชอบ บางท่านอาจจะต้อง มีคู่หุ้นส่วน มีลูกน้องภายใต้บังคับบัญชา ซึ่งอันมองเห็นว่า คุณค่อนข้างที่จะทำงานหนักในช่วงนี้ ซึ่ง ในการทำงานของคุณ อันมองเห็นพลังงานของคนที่ทำงานกลางคืน เป็น energy ของ The Moon กับ High Priestess และมีพลังงานของคนธาตุน้ำราศีมีนกรกฎพิจิก ที่โดดเด่น เป็นพลังงานคล้ายๆกับ คุณอาจจะเป็นคนที่มีสองอารมณ์สองขั้ว ในตัวเอง ซึ่งในยามที่คุณเคร่งขรึม เคร่งเครียดในการทำงาน คุณก็จะมีสภาวะของความเป็นผู้นำอย่างหนักหน่วง คุณจะใช้อำนาจที่มี ใช้บารมีที่มี ใช้ในการ ควบคุมลูกน้อง หรือ ดูแล บุคคลภายใต้บังคับบัญชาของคุณ ซึ่ง ในสายงานของคุณ ให้ความเคารพยำเกรงคุณ และยอมรับนับถือในฝีมือในเรื่องของการทำงานของคุณ แต่หากนอกเวลางาน คุณจะกลายเป็นคนที่มี energy ของความอ่อนโยน ความ อ่อนละมุน ความละมุนในตัว ความเป็นมิตร ความเข้ากันได้กับทุกคน ความเป็นคนที่สามารถปรับตัวเข้ากับสถานการณ์ได้อย่างยอดเยี่ยม ส่วนในเรื่องของความรัก อันมองว่าคุณ อาจจะไม่ค่อยมีเวลาให้คนรัก หรืออาจจะไม่มีใครอยู่ในความสัมพันธ์ณตอนนี้ เพราะคุณ ตั้งหน้าตั้งตาถือความรักเอาไว้อยู่ในมือ แต่ Energy บอกว่าคุณยังไม่ได้ หยิบยื่นความรักให้ใคร ซึ่งอันมองไม่เห็นนะคะว่า คุณอาจจะเคยมีคนรัก มีความรัก หรือคุณจะยังไม่เคยมีความรักหรือคนรัก แต่อันมองเห็นถึงพลังงานความแตกต่าง ในตัวคุณที่มีอยู่ มีทั้งด้านที่เป็นหยินและด้านที่เป็นหยาง ซึ่งคุณจะนำเอาพลังงานในด้านไหนออกมาใช้ ก็ขึ้นอยู่กับสภาวะสถานการณ์ของคุณ แต่ในเรื่องของหัวใจอันว่าคุณเก็บกอดความรู้สึกเอาไว้อย่างแน่นหนา อาจจะเพื่อรอใครสักคนหนึ่ง หรือพิจารณาใครสักคนหนึ่งในความสัมพันธ์ ซึ่งตอนนี้พลังงานยังไม่สามารถที่จะแน่ชัดหรือสามารถที่จะระบุได้ว่าเขาคนนั้นเป็นใคร เดี๋ยวเรามาดูพลังงานของใครคนนั้นที่เป็นเนื้อคู่คนถัดไปของคุณ ขอดู energy ขอดูพลังงานของเขาหน่อยค่ะ ลักษณะของเขาจะเป็นเช่นไร Knight of Cups The World ไพ่หกดาบ ขอใช้พลังงานต่อให้ครบ10ใบนะคะ X of Pentacles ไพ่หนึ่งเหรียญไพ่เก้าไม้เท้า ไพ่สามดาบ Three of Swords ได้ไพ่ Soulmate Queen of Cups ไพ่เขาก็เป็น Queen of Cups นะคะ King of Cup กับ Queen of Cup คุณทั้งคู่รอที่จะได้เจอกันหรือเปล่าคะ มีพลังงานของการรอ The Star คนในราศีกุม ลัคนากุม คนเกิดเดือนกุมภาพันธ์ ธาตุลมมิถุนตุลกุม Justice ใต้ไพ่เป็น Ten of Pentacles 10 เหรียญ พลังงานที่อันจับได้จากไพ่ สัญญาณจากจักรวาลและพลังงานจากไพ่ บ่งบอกว่าคุณอาจจะมีการรอคอยที่จะได้มาพบมาเจอกัน ซึ่งคุณอาจจะรอให้ถึงเวลา เวลานั้น เวลาแห่งการได้พบเจอของคู่ของคุณ ของเนื้อคู่คุณ คนถัดไป ซึ่งอันมองว่าบางท่านคุณอาจจะรู้จักกันดีอยู่แล้ว อาจจะเป็นคนที่อยู่ในชีวิตของกันและกัน แล้วมีการแยกห่าง เพราะว่าด้วยเรื่องของการทำงาน การสร้างเนื้อสร้างตัว ทำให้คุณจะต้องมีการเดินทางข้ามน้ำข้ามทะเล แล้วเกิดการห่างไกลกัน จนทำให้คุณทั้งคู่รู้สึกหวั่นไหว รู้สึกไม่มั่นคง รู้สึกเปราะบางในความสัมพันธ์ในครั้งนี้ แต่คุณจำเป็นต้องห่างไกลกันเพื่ออนาคต เพื่อครอบครัวของคุณทั้งคู่ กับอีกหนึ่งพลังงานที่บ่งบอกอันว่า คนคนนี้กำลังจะเดินทางเข้ามาเพื่อทำงานในความสัมพันธ์ เพื่อที่จะมีคุณในชีวิตของเขา แล้วได้อยู่กันไปอย่างยาวๆ ซึ่งคุณมี energy ของการรักษาพลังงานความรัก เขาคนนี้เองก็มี energy ของการรักษาพลังงานความรัก เหมือนกับคุณทั้งคู่รอให้ถึงเวลา เวลาที่ใช่ จังหวะที่ใช่ คนที่ใช่ ซึ่งณตอนนี้ลูปเวลานั้นกำลังจะเกิดการ ดึงดูด คุณทั้งคู่พลังงานจากจักรวาล กำลังที่จะจัดสรรดึงดูดให้คุณทั้งคู่ได้มาพบกัน ในช่วงจังหวะเวลาที่ใช่ ซึ่งอันมองเห็นว่า โชคชะตาจะให้ความยุติธรรมกับ คุณและเขาคนนี้ ซึ่งอาจจะเป็นคนในราศีกุม คนที่เกิดเดือนกุมภาพันธ์หรือลัคนากุม หรืออาจจะมีพลังงานของชาวธาตุดิน มังกรพฤษภกันย์ ธาตุน้ำ มีนกรกฎพิจิก แต่พลังงานค่อนข้างจะโดดเด่นไปในราศีธาตุ ราศีกุม ธาตุลม อันมองเห็นว่า พลังงานของคนที่จะเข้ามาในชีวิตของคุณ ค่อนข้างที่จะเติมเต็ม ในเรื่องของ หน้าที่การงานชีวิตความรักความเป็นอยู่ครอบครัวและคนรอบข้าง ซึ่ง มันกำลังจะเกิดขึ้น เป็นพลังงานที่ กำลังจะเกิดขึ้น ซึ่งจะต้องมีการพูดคุยพบเจอพบปะกันแน่นอน แล้วคุณอาจจะมีการคอมมิตเมนต์กันมากขึ้น จน คุณแน่ใจแล้วว่า คุณเป็นเนื้อคู่ของกันและกัน ซึ่งเขาจะมา ในช่วงเวลาที่เหมาะสม ถ้าหากในตอนนี้ คุณและเขายังไม่ได้เจอกัน อันมองว่า จะมีโอกาส ที่คุณจะได้เจอกัน เดี๋ยวเราลองมาดูพลังงานว่าระหว่างคุณกับเขา จะ ได้กลับมาพบเจอกันเมื่อไหร่ ซึ่งพลังงานคุณทั้งคู่อาจจะเป็นพลังงานที่เป็นคู่จากอดีตชาติ วน กลับมาเจอกันใหม่ ในวันเวลาและโอกาสที่เหมาะสม 10 ถ้วย ออกมาเป็นใบแรก เพื่อนๆคะพี่ๆน้องๆ Two of Pentacles ชัดเจน คุณต้องเป็นคนเก่าๆในชีวิตของกันและกัน เป็นคนที่เคยรู้จักกันมาเนิ่นนาน หรือเป็นคู่จากอดีตชาติกลับมา พบกันใหม่เพื่อสร้างบุญบารมีคู่กัน ร่วมกันสร้างบุญบารมี 5 ไม้เท้า สี่ถ้วย ขอพลังงานให้ชัดเจนด้วยค่ะ ขอพลังงานส่งถึงอันชัดเจนด้วยค่ะ แปดดาบ ขออีก5ใบค่ะ Strength ราศีสิงห์ ลัคนาสิงห์ คนที่เกิดเดือนสิงหาคม ธาตุไฟ เมษ สิงห์ ธนู พลังงานของคนเก่าๆ เพื่อนเก่า คนเก่า ได้ไพ่ใบเดียวกับพลังงานของคุณและเขา X of Cup หนึ่งถ้วย อันเริ่มรู้สึกขนลุก ดูพลังงานที่ส่งให้อันจะแรง King of Pentacles ขนลุกเลยนะคะเพื่อนๆ พลังงานส่งให้อันแรงมาก สองดาบ The Hierophant ใต้ไพ่เป็น The Star ค่ะ ราศีกุม ราศีกุม ลัคนากุม ธาตุลม กุมมิถุนตุล คืออะไรคะ จะบอกว่าชาวราศีสิงห์มีดวงในพื้นชะตาก็คือตามหลักโหราศาสตร์ การผูกดวงแล้ว ราศีสิงห์มีดวงชะตาของคู่ครองภพปัตตนิคือราศีกุม เป็นคู่ธาตุที่สมพงษ์กันที่สุดใน 12 ธาตุ ซึ่งไพ่ทั้งสองใบนี้ออกมาคู่กัน อันจึงได้มีความรู้สึกถึงพลังงานถึงรู้สึกขนลุก เหมือนกับจักรวาลสื่อสารพลังงานบางอย่างออกมาทางไพ่ ให้อันได้เห็นว่าเขาคือคู่กันจริงๆ เป็นคู่ twin flame และเป็นคู่ที่ตามกันมาจากอดีตชาติ ยิ่งตอกย้ำด้วย ขออนุญาตวางนะคะ ยิ่งตอกย้ำด้วยไพ่สองเหรียญ คืออันสามารถสรุปได้เลยนะคะ 4 ใบนี้ มีความเป็นคู่เป็นครอบครัวกันแน่นอน แล้วเป็นคู่ที่จำเป็นจะต้องได้อยู่ด้วยกันด้วย เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ เพื่อนๆเห็นอย่างที่อันเห็นนะคะ มีความเป็น Devil คือเป็นคู่รักกันมาตั้งแต่อดีตชาติ The Fool เมื่ออยู่ด้วยกันแล้วจะมีความสุขสนุกสนานรื่นเริง มีแต่เสียงหัวเราะ มีแต่รอยยิ้ม เหมือนเป็นพลังงานที่ energy มีความดึงดูดกัน energy ที่มีความเข้ากันได้อย่างมากมาย ทีนี้อันจะบอกว่าสิ่งที่อันเห็นอีกประการหนึ่งคือ คนคนนี้อาจจะเป็นคุณหรือเขาหรือพลังงานเป็น vice versa พลังงานสลับกัน คนคนนี้จะกลับมาเมื่อเขาได้รับตำแหน่ง รับหน้าที่มีเงินมีทอง อย่างที่เขาต้องการ เขาจะกลับคืนมาหาคู่ของตัวเอง คุณทั้งคู่มีพลังงานของคู่บุญคู่บารมี บุญบารมีนำคุณมาเกิดใหม่กันทั้งคู่ เพื่อที่จะให้คุณได้ร่วมสร้างกุศลผลบุญสร้างกรรมที่ดีร่วมกัน คุณเป็นดวงจิตที่ติดตามกันมา ในตอนที่คุณได้ไกลจากกัน อันมองเห็นพลังงานของคุณทะเลาะกัน คุณมีความรักที่จะให้กันอยู่ตรงนี้ แต่เหมือนกับคุณไม่ได้มองให้ลึกซึ้งถึงใจกันและกัน อีกคนก็พยายามที่จะต่อสู้ดิ้นรนให้มีคนหนึ่งอยู่ในหัวใจ มีคนหนึ่งอยู่ในชีวิต อีกฝ่ายก็ต้องการที่จะเป็นของขวัญให้อีกฝ่าย แล้วมีความเจ็บปวด ที่ต้องทะเลาะที่ต้องสูญเสียกันไป หรือการห่างไกลในครั้งนี้นำมาซึ่งการทะเลาะความเจ็บปวด และอาจจะมีพลังงานอื่นๆ หรือคนอื่นๆ ที่พยายามจะเข้ามาแทรกแซงในความรักของคุณทั้งคู่ ซึ่งมีใครสักคนในที่นี้ที่รู้สึกไขว้เขว ซึ่งอันมองว่าอาจจะเป็นฝ่ายชายก็เป็นได้ ที่ไขว้เขวในความรู้สึกของตัวเอง ในการที่มีทางเลือกตัวเลือกเข้ามาในความสัมพันธ์ แต่ด้วยพลังแห่งบุญบารมีบุญกุศลที่คุณเคยทำร่วมกันไว้ จะนำพาให้คุณทั้งคู่ได้กลับมาพบเจอกันใหม่ บุญบารมีที่คุณทำไว้ จะชักนำให้คุณทั้งคู่ ได้กลับมารักกันใหม่ และอันมองเห็นว่า คุณทั้งคู่ไม่อาจที่จะให้ใครมาแทนที่คุณทั้งคู่ได้เลย และไม่ว่าจะมีใครที่พยายามจะเข้ามาในชีวิตของคุณทั้งคู่ ก็ไม่สามารถที่จะอยู่ในความสัมพันธ์นั้นได้ ซึ่งคุณอาจจะเป็นราศีมังกร ธาตุดิน มังกรพฤษภกัน มีพลังงานของธาตุดิน เพราะคุณทั้งคู่ได้สะสมบุญบารมีร่วมกันมาหลายภพหลายชาติ จึงมีความอิ่มเอมใจเบิกบานใจทุกครั้งที่ได้พบเจอกัน รู้สึกเหมือนอายุ 14 อีกครั้ง รู้สึกเหมือนเพิ่งแรกเจอเพิ่งแรกรุ่น คุณจะเก็บกอดความรักนี้ไว้ เอาไว้หยิบยื่นเยียวยาให้กันและกัน ยามเมื่อต้องห่างไกลกัน ยามเมื่อรู้สึกหวั่นใจ คุณจะมีความรักที่ออกมาจากจิตวิญญาณของคุณทั้งคู่ คอยเติมให้กัน คอยเป็นสายใยเชื่อมโยงคุณทั้งคู่ ให้กลับมาพบกันอีก ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น อันมองว่าถ้าตอนนี้ ถ้าในขณะนี้คุณหรือเขามีคนที่คบอยู่ จักรวาลจะแยกคนที่ไม่ใช่คู่ออกไปจากชีวิตของคุณและเขา และจักรวาลจะดึงดูดพลังงานของคุณทั้งคู่กลับมารักกัน นี่คือเนื้อคู่คนถัดไปของคุณ Energy ก็จะประมาณนี้นะคะ ขอให้คุณมีความสุขสงบร่มเย็นเป็นสุขใจค่ะ สวัสดีค่ะ